มานั่งอยู่ในห้องอยู่ในห้องกันน่อยนะอยู่ในห้องให้ในี่ขนาดดูสิเ <_ S 1> งยโชคเลยทานผู้ชมเพิ่งอาบน้ํามาด้วยนะน่ะอาบน้ํามาก็เงอโชคอากาศข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่นะครับแล้วก็ที่สําคัญคือฝนก็ทําท่าจะตกไปด้วย <_ S 1> แบบนี้แหละบรรยากาศแบบนี้แหละที่ทําให้ต้นไม้ของเราเนี่ยจเจริญเติบโตได้ดีนะครับ <_ S 2> งดงามอย่างรวดเร็ว นะฉะนั้นท่านนําอินทผลัมไปปลูกเวลานี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนและโตเร็วรากดีโตเร็วละเดินดีเลยแหละรากนะครับนี่ทางนี้ทางนั้นทนะ่านผู้ชมครับอินทผลัมเนี่ยคือเสน่ห์ของเขามีอะไรมีในเรื่องของอผลของเขามีความสวยงามเป็นช่อนะครับเป็นช่อเป็นจันทร์ดอกเต็มต้นเนี่ยโอ้โหมันสวยงามสวยงามดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยว คนอยากจะไปเที่ยวอยากไปดูอยากไปชมอยากจะไปชิมอยากจะไปซื้อนี่แหละครับคือเป็นสเสน่ห์ของอินทผลัมที่หลายท่านหลายคนในประเทศไทยเราเนี่ยประสบความสําเร็จตรงนี้หลายท่านบอกว่าทีา่สั่งซื้อแล้วก็ไปปลูกไปเนี่ยนะครับไม่ได้มุ่งหวังที่จะขายผลผลิตได้เยอะนะเอาไปปลูกประมาณ10ต้น20สิบต้นรอบรอบร้านอาหารเนี่ยเพราะว่า เป็นเขาเรียกว่าสิ่งดึงดูดใจนะครับให้ลูกค้าเดินทางไปที่ออร้านเนะี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับไปเห็นไปชิมเสร็จติดใจสั่งอาหารเต็มโต๊ะเพื่อเพื่อไปชิมอินทรพลัมเด๋ยกเกามีหลายท่านก็ก็ส่งข่าวคราวแบบนี้กลับมาก็ชื่นใจครับดีใจดีใจแล้วก็มีความสุขนะครับที่สําคัญก็คือว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยอิทรพลัมสายพันธุ์เด็ดของเราเนี่ย ก็พึงที่จะอะไรฮะพึงที่จะเป็นผลไม้สำหรับการค้าได้บ้างแ่ะนะครับให้มีปริมาณมีจำนวนเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคตอนนี้ยังไม่เพียงพอท่านผู้ชมออกมาแก่จัดสักไม่ถึงอาทิตย์2อ,อาทิตย์อะหมดแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่ายังน้อยอยู่ไงนะคือที่ไปปลูกกัน,นในประเทศไทยก็ยังน้อยอยู่และยิ่งต่างประเทศเนี่ยไม่มีเลยนะครับน้อยน้อยมากนะครับ ฉะนั้นเราจึงบอกว่าทําเถอะปลูกไปเพราะว่าการดูแลไม่ยากนะครับลงทุนเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับซื้อต้นพันธุ์ครั้งเดียวครั้งแรกครั้งเดียวไม่ได้ซื้อทุกวันนะนะครับไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รื้อไม่ได้ปลูกบ่อยปลูกไปยาวนาน4ี่สห้าสิปีหกสิปีนะครับออกลูกทุกปีดังนั้นจึงเรียนท่านว่าอินทรพลัมเนี่ย ยังคงเป็นพืชทางเลือกที่ดีมากๆนะครับที่ให้ท่านสามารถที่จะไปปลูกเป็นอาณาจักรอินทาลัมท่านผู้ชมเป็นอาณาจักรอินทาลัมที่ยิ่งหากว่าท่านมีพื้นที่เยอะๆแล้วด้วยนี่โอ้โหปลูกไปเลยท่านผู้ชมครับปลูกไปเลยแหละได้ผลดีอย่างแน่นอนนะการลงทุนไม่เยอะการลงทุนไม่มากแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยให้ท่านได้ต่อเนื่องระยะยาวไปเรื่อยๆ เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสิ่งดึงดูดใจให้ลูกค้าเดินไปแล้วท่านก็สามารถทําธุรกิจต่อเนื่อง<ม>เป็นห้องพักนะครับที่พักพรเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่โอ้งดงามการเดินทางสมัยนี้สะดวกสบายนะผู้ชมนะครับเป็นการเดินทางสะดวกนะค,คนก็อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเจอนะครับไปชมแล้วก็ไปอุ่นหนุนท่นนี่ฮะอินทาพาลามก็เป็นพืชที่เรียกว่ามีสเสน่ห์ของเขาเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมครับ ตื่นเต้นไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะท่านผู้ชมครับนี่ล่าสุดเลยล่าสุดเลยเอ่ะวีสามสิบสองที่ร้านเขาใหญ่ซีฟูด้ดอำเภอปัตช่องจังหวัดนครราชสีมาท่านะผู้ชมโอ้ท่านส่งมาท่านบอกว่ามาเลยนี่อา่าของน้าสุเทพค่ายน้องสวงที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดหมดลงแล้วน่าไม่พอแต่ถ้าว่าเที่ยร้านเขาใหญ่ซีฟูด้ดนะครับ อยากจะให้ท่านไปเชยไปชิมไปดูกันนะได้ชิมมาแล้วบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดยังไม่แกจัดนะครับยังไม่แก่จัดหวานซะแลว้วเออไม่มีฝาดเลยความฝาดให้คะแนนเท่ากับศูนย์ <c oughs> <c oughs> เนี่ยนะคุปผู้ชมครับนะใจดีใจดีเจ้าของร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดเราบอกว่ามาเลยพี่น้องชาวอินทราลัมที่ต้องการพิสูจน์ความอร่อยของ V32 ลูกใหญ่ๆขนาดนี้นะ ลูกใหญ่ๆขนาดนี้ดูสิท่านผู้ชมครับแดงแลว้วโอ้โหลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากนะครับอ่าไม่แพ้นาสุเทพแล้วละ่ะนะสี่สิบลูกกิโลนึงนี่ได้แน่ๆน่ท่านผู้ชมลูกใหญ่จริงๆนะครับนะดูแลกันอย่างดีแบบนี้โอ้มีความสุขมากนะนะระวังหนามที่มหน้าเล็กๆลๆกเลกเเลก,เ,ลก,เ,ลก,เ,ลกเด็ดเลยเออ อ่าเป็นเชยๆไม่ฝาดนะไม่ฝาดเชยนี่แหละเรื่องใหญ่เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ต้องพิสูจน์กันแบบนี้ที่สําคัญก็คือท่านที่มาแวะเยี่ยมเยียนนะครับอยู่ที่สวนเนี่ยก็ต้องได้เข้าไปเจอ,เจอกับของจริงๆกันแหละครับนี่ครับนี่ฮะแน่มีสามสิบสองแดงจมโมอินเดียลูกนั้นเออลูกใหญ่ๆเนื้อหนาๆเห็นไหมท่านผู้ชมความฉ่ำของเขานี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ย สีสันสวยงามนะครับปลูกไปเลยนะนะได้ทั้งผลไม้ที่สวยงามรสชาติดีนะครับมีมูลค่าดีดีด้วยนะเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกๆหลานนะครับจะไปสร้างอาณาจักรอินตาผาลัมสุดยอดเด็ดแบบนี้เนี่ยนะครับโอ้โหด้วยความยินดีเลยนะท่านผูชมนะตอนนี้ตน้นพันธุ์ของเราในกำลังงดงามสวยงามเป,ปล่งปลั่งดีเหลือเกินท่านผู้ชมนี่ให้เห็นได้ชมกันนะครับ มองดูไกลนี่แดงสวยเลยนะครับนะราคานี่ยังไงก็ไม่ตกไปกว่านี้อะท่านผู้ชมนะฮะหมายถึงผลผลสดเขาท่านผู้ชมนะผลสดเขาเนี่ยนะครับ,ดรบได้สายพันธุ์ลูกใหญ่ๆนะเนื้อหนานๆะนะสีแดงๆหวานกรอบรรอร่อยทานไปเนี่ยนะครับความหวานสดชื่นความฉ่ำของเขานี่มันจับจิตจับใจนะท่านผู้ชมนะนะความหวานความกรอบความอร่อยของเขานี่ก็ต้องยอมรับว่า มันอร่อยแบบจับจิตจับใจเอ้าคนถึงได้หลงเสน่ห์งไงท่านผู้ชมได้หลงเสน่ห์ถึงความอ่าความอร่อยนะครับความอร่อยความสุขของการได้ทานความสุขของการได้ชิมนะครับหลายท่านหลายคนก็เลยเอาละนะเอาเป็นว่าไปปลูกเป็นสมบัติตัวเองเลย <c oughs> หลายท่านหลายคนนะครับนี่ก็เป็นอย่างนั้นนะนี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ท่านผู้ชมเนื้อหนาหนา,นานลูกใหญ่ๆ่นี่ ็มไม้เต็มมือกันแบบนี้ท่านผู้ชมครับนะก็ต้องสมัมผัสก็ต้องทําก็ต้องดูเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติทั้งหลายทั้งปวงให้ได้ครบถ้วนร้อยเปอร์เซนต์เพื่อที่จะเจรจานะครับเล่าความให้กับท่านที่เคารพรักทุกท่านเนี่ยได้รับทราบความเป็นจริงกันจริงๆเพราะว่าอะไรภายภาคหน้าเราต้องได้คุยกันอีกท่านผู้ชมต้องได้คุยนะต้องได้พูดต้องได้คุยต้องไปเยี่ยมยามถามไทย นะครับได้เจอได้เจอการปรึกษาหารือมีอะไรก็พูดก็คุยกันนะครับนี่คือสายพันธุ์อินทผลาเป็นพืชที่เรียกได้ว่านะ่ะยาวนานเลยละ่ะในเรื่องของความนิยมความอร่อยไม่มีตกกพรานี่เพราะความอร่อยความหวานความกรอบเนื้อของเขาไม่แข็งกระด้างอ่ะสายพันธุ์นี้เป็นยางไงเนื้อไม่แข็งกระด้างกรอบฟูอ่ะท่านผู้ชมกรอบพูถึงความหวานง้องมันหวานแบบคือคือหวานแต่มีความสุกอ่ะฮะ ทานผลไม้อ่ผลไม้ที่หวานมีความสุขเอา้าต้นพันธุ์เอา้านะครับให้ดูผลกันมานะนี่ต้นพันธุ์นี่คือที่ส่งตรวจ DNA แล้วนะผู้ชมนะติดหมายเลขติดนัมเบอร์ให้เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยหมายเลขที่เห็นนะี่คือส่งตรวจ d n a ให้ได้เสียตังค่าห้องแรบไปที่เรียบร้อย <laughs> เสียตังไอ้บ <laughs> ี้นะเอาตัวเมียน้อยหน่อยนะท่านผู้ชมนะตัวเมียน้อยหน่อย หนักไปทางตัวผู้ฉะนั้นตัวผู้ก็แถมไปนะท่านผู้ชมแถมกันไปนะส่วนท่านที่สั่งมาลหลายต้นกันหน่อยนี่ก็ต้องเอาตัวผู้ไปหลายต้น่อยนะเออเกสรจะได้เพียงพอนะครับในการผสมเกสรให้ได้สายพันธุ์ดีๆนะนี่ครับนี่ผลดีๆยิ่งเขียวปีเลยท่านผู้ชมได้ไข่ตัวซานไปให้แลวโอ้โหสวยงามเลยแข็งแรงคือเราต้องบำรุงดูแลกันตั้งแต่ อ่าเบื้องต้นตรงนี้เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ต้นอินทผลัมของเราเนี่ยนะครับจะว่าไปปลูกที่ไหนอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยจะได้สายพันธุ์เด่นดๆสายพันธุ์ดีๆไปนะต้นแข็งแรงแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนะครับอา้าราคาต้นตัวเมียที่อยู่ในถุงดำๆตรงนี้ท่านผู้ชมต้นตัวเมียที่อยู่ในถุงดำๆตรงนี้โอ้ยปีกว่านานแล้วเนี่ยนะครับถึงได้ต้นใหญ่ขนาดนี้แตกนงแตกหนามมันพี่นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ ในราคาตามนี้เลยอยู่ที่หน้าจอนะท่านผู้ชมนะฟรีค่าจัดส่งนะครับฟรีค่าส่งให้ท่านนะนะครับท่านรีบนำไปปลูกตอนนี้เลยปลายฝนแบบนี้แหละโอ้โหนะครับยิ่งจะโตเร็วนะได้โตเร็วบรรยากาศดีๆโตเร็วกันเลยละท่านผู้ชมครับนี่ฮะเห็นไหมอ่าต้นใหญ่ต้นสวยเลยนะท่านผู้ชมนี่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 ไซนี้คือไซที่อยู่ในถุงดำ นะอยู่ในถุงดำราคานี้1,500บาทสำหรับท่านที่เคารพโอ้ยออกปีแรกท่านออกคืนทุนไปไหนแล้วท่านผู้ชมครับมองไม่เห็นแล้วว่าต้นทุนมันยังไงมันกลบไปหมดแล้วนะออกลูกปีแรกนี่ก็จันเดียวก็พอแล้วนะครับนะแต่ในปีแรกเนี่ยอย่างน้อย5 6จันนะนะบางต้นบางครั้งบางทีบางพื้นที่ท่านดูแลดีเนี่ย เก็บไว้6จันเจ็ดจันเนี่ยโอ้ได้สบายปีแรกนะครับรอบแรกขนาดนั้นก็คืนทุนไปแล้วกำไรเหลือๆล้ลนนะครับราคาไม่ต้องแพงหรอกผลสดต่อไปเนี่ยนะโดยเฉพาะสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีนะครับแดงจัมโบ้อินเดียของเราเนี่ยลูกใหญ่ๆแบบเนี้ท่านลองขายกิโลเลยหนึ้อยสิวิ่งชนกันเลยนะผู้ชมเหนึ่งรบาทนะครับสิกิโลก็หนึ่ นะจันเดียวก็พุ่มแล้วจันเดียวก็คืนแล้วนะครับ200บาทก็สบายเพราะว่าสายพันธุ์อื่นนะสู้ไม่ได้นะครับสายพันธุ์อื่นนะสู้ไม่ได้รสชาติโดยเฉพาะขนาดลูกของเขาเนี่ยลูกใหญ่เนื้อหนาคนได้ทานไปแล้วโอ้โหได้กัดไปสักคำหนึงเนี่ยโอ้โหมันชื่นใจขึ้นมาทันทีเลยท่บนผชมนะครับนี่นะเนี่ย,นะยไซนี้ไซทีอนะนะ่อยู่ในถุงดำนะท่านผู้ชมนะอยู่ในถุงดำอยู่ในถุงดำ ราคานี้จัดการจัดส่งให้ท่านไปนะครับสั่งกันเข้ามานะตอนนี้เหลือไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะเหลือกันไม่เยอะสั่งกันเข้ามาแล้วก็จะได้จัดส่งให้ท่านไปนะครับไปปลูกตอนนี้หรือว่าจะไปพักสักนิดนึงก็ก็ได้เหมือนกันกระผมดูแลให้ท่านเป็นอย่างดีนะครับนี่อ่าแดงจัมโบ้อินเดียนะครับท่านผู้ชมนะีับให้เห็นกันให้เห็นกันให้ชมกันนะให้พิจารณากันไป ก็กราบขอบพระคุณนะครับหลายท่านหลายคนเนี่ยแม้แต่อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราที่กัมพูชาบ้างที่ประเทศอ่าสปปลาวบ้างนะท่านได้ติดตามดูนะครับแล้วก็ส่งข่าวคราวมาหากาันบอกว่าติดตามดูมานานแล้วสั่งกันไปไปปลูกกันบ้างนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะก็จัดการจัดส่งให้ท่านไปดูแลกันไปมีอะไรก็ไลน์มาบอกนะครับ ลน์มาบอกส่งภาพให้มาดูมีอะไรก็ปรึกษาหาหรือก็พูดก็คุยกันแบบนี้นะครับคืออยากให้เราเนี่ยได้มีอาณาจักรอินทผลัมคุณภาพดีๆผลไม้ดีๆแบบเนี้ยนะครับคือตอนนี้มันไม่พอรับประทานนะผู้ชมนะพอสักไม่ถึงเดือนอะ่ะคนโทรศัพท์มาจะซื้อบอกหมดแล้วนะครับหมดนะครับฉะนั้นต่อไปเนี่ย ให้คนไดป้ปลูกกันมากนีดหน่อยคือของผมปลูกเท่านี้ผมดูแลได้เท่านี้นะผู้ชมผมดูแลได้ไม่มากไปกว่านี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกระจายขยายคนอื่นเขาปลูกบ้างนะครับของดีที่ไหนเขาก็ชอบอา้าวอีกไซส์หนึ่งนะผู้ชมนี่นี่ไซส์นั้นไปละอันนี้ไซส์อยู่ในกระถางนะผู้ชมท่านจะสังเกตเห็นว่าต้นเขาใหญ่นะเขาแตกกอใหญ่มากสวยงามเลยอันนี้อยู่ในกระถางนะครับ ่าท่านบอกว่าเอา้าโอ,โอ้มีไซนี้ด้วยอ้าผมเก็บไว้ให้ท่าน <c oughs> เอเอมีมีไม่เยอะด้วยนะเออมีไม่เยอะด้วยนะต้องรีบสั่งกันเลยนะนะครับรีบสั่งกันไปปลูกเถอะนี่ปีกว่าออกลูกนะท่านผู้ชมกล้ารับประกันยืนยันกันเลยนะส่งตรวจด n a อจากสถาบันวิจัยและพัฒนาอะไรนะวิจัยความเป็นเลิศของพืชน,นะอ่า มหาวิทยาลัยนรเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะครับทีมอนุวิชาการเขาเก่งมากนะท่านผู้ชมตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยนะครับอ้าวนี่ไซส์นี่ไซส์ในกระถางท่านผู้ชมครับให้ดูกันนานๆไซส์ในกระถางต้นสวยๆเอาไซส์นี้ก็ได้นะในราคานี้ไปเลยนะครับอันนี้ก็คือฟรีค่าส่งเหมือนกันนะท่านผู้ชมฟรีค่าส่งนะค่าส่งไยบาทก็เป็นหน้าที่ของผม <c oughs> เป็นหน้าที่ของผมไปนะครับ นะก็ท่านก็รวมกันจบที่ตัวเลขนี้เลยในราคานี้เลยไม่ต้องเพิ่มไปกว่านี้นะเฉพาะในไทยนะท่านผะู้ชมนะไอเฉพาะในไทยเฉพาะในไทยนะแต่ถ้าที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันวิธีการจัดการจัดส่งไปก้อ้องอ,งองคุยกันนะครับก็ต้องคุยกันนะเพื่อที่จะให้ได้รู้ระเบียบกระบวนการวิธีการค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ยการดูแลก,กันอย่างไรนะครับนะในส่วนของการที่จะให้อ่าเขาเรียกว่า แบ่งปันประสบการณ์กันเนี่ยก็โดยความยินดีคือผมอยากจะให้มีอาณาจากักรอินทภาลามสายพันธุ์เด็ดแบบเนี้ยสีแดงเต็มลูกใหญ่ๆนะครับนะถึงเวลาคนได้ทานกันเออไม่มีโอกาสได้ทานกันถึงถึงทั้งโลกหรอกท่านผู้ชมเพราะมันไม่พอมีไม่เยอะไม่พอแต่คนนิยมทานกันจริงๆโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถึงเวลาอินทผลามเนี่ยโอ้โหเขาก็ชอบทานกันนะ ซื้อไปทานกันนะครับหลายท่านหลายคนก็ซื้อไปปลูกกันนะเอาไว้ทานเองอ่าเอาไว้ดูเอาไว้ปลูกไว้กินนะครับมีพี่ป้านาหลายท่านหลายๆคนน่ยคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยท่านผู้บุโภคที่อ่เกษียณงานนะเกษียณงานบอกว่าอยากปลูกอยากปลูกเอาไว้กินเองล่ะนะเอาได้เลยนะครับบางท่านบางคนก็จะถามว่าเอ้มันจะทนัน มันจะทันได้กินไหมเนี่ยอายุเท่านี้โอ้โหทันเลยโโทัน,ทนผมยืนยันว่าทันเพราะว่าอะไรเพราะามันไม่นานปีกว่าก็ออกลูกแล้วนะแล้วที่สําคัญพอท่านปลูกพืชไปเนี่ยนะปลูกต้นไม้ปลูกอินทผาลามไปเนี่ยมันมีความหวังไงท่านผู้ชมมีความหวังมีเป้าหมายสร้างแรงดึงดูดใจให้มีความสุขนะครับพอท่านมีความสุข มีความสุขในการที่จะได้เห็นสายพันธุ์เด็ดๆสายพันธุ์ดีๆที่เป็นเจ้าของที่ท่านเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยนะร่างกายของท่านมันก็หลั่งสารแห่งความสุขมาพอหลั่งสารแห่งความสุขที่เขาเรียกว่าเอนโดฟินเนี่ยท่านผู้ชมนะไปหล่อเลี้ยงช่วยทําให้เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับก็มีความกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าขึ้นมาเนะี่ยสุขภาพกายสุขภาพจิตดีอายุยาวอายุยืน ต้องบอกว่าอายุยืนขึ้นฉะนั้นไม่ต้องกลัวปลูกอินทผาลัมแล้วทำไมอายุยืนเออท่านผู้ชมอ่าก็เรียนอย่างนี้ท่านผู้ชมคนปลูกอินทผาลัมทำไมอายุยืนเพราะว่ามีความหวังมีความสุขนะมีความสุขในการที่ได้ดูแลมีความสุขในการที่จะได้เห็นนะครับความหวังความฝันในการที่จะได้เห็นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าทําไปแบบมีความสุขนะท่านผู้ชมนะ คือผมเรียนท่านว่าท่านผูประโ์ทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าอยาหักโหมนะเขาบอกโอ้ไม่หักโหมเลี้ยงดูสบายๆนะครับไม่มีอะไรมากมายสบายมากนี่อา้าวท่านสนใจก็สั่งกันเข้ามาเลยครับท่านผู้ชมครับ